สวัสดีครับ ยุทธฟรีสไตล์ครับผม วันนี้มาแล้วครับ ห่างหายกันไปนาน วันนี้มาแนะนำนี่เลยครับ เสื้อแขนยาวคอโปโลคอเชิ้ตนะครับ ตรงคอมีกระดุม 2 เม็ดพร้อมสกรีน พร้อมแถบสะท้อนแสง นี่ สกรีนสังกัดตามสั่งได้เลยนะครับ สกรีนสังกัดตามสั่งได้เลยนะครับ เป็นเนื้อผ้าไมโคร ไมโครนาโนครับ ผ้าเย็นๆ ใส่สบาย นี่ สกรีนให้ได้ตามสั่งนะครับ เป็นคอโปโล กระดุมตรงคอจะมี 2 เม็ดนะครับ ตัวที่ผมใส่อยู่นี่เป็นไซส์ M นะครับผม สวยงาม ผ้าเนื้อดีใส่สบาย ใส่แล้วไม่ร้อนครับ วันนี้จัดส่งลูกค้านะครับ วันนี้จัดส่งลูกค้า งานดีๆ งานสวยๆ ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่น โดยผมยุทธฟรีสไตล์มารีวิวให้ดูให้ชมนะครับ สนใจติดต่อทางร้านได้ที่เบอร์โทร 0816275725 0816275725 เป็นเบอร์โทรและไอดีไลน์นะครับ 0816275725 ย้ำอีกทีนะครับผม อยากได้แบบไหน อยากได้ยังไง สั่งกันเข้ามาได้นะครับผม นี่ งานดีๆ งานสวยๆ แถบสะท้อนแสง นี่ นี่ สกรีนสังกัดให้ได้ตามสั่งนะครับผม สกรีนได้ทั้งหมดครับ สกรีนให้ได้ทั้งหมดทุกอย่างที่ลูกค้าสั่งนะครับผม ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่น โดยผมยุทธฟรีสไตล์นะครับผม มารีวิวให้ดูให้ชมนะครับ นี่ ฝากด้วยนะครับ ท่านใดหน่วยงานใดหาอยู่ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ชอบฝากกดติดตามกด Subscribe ยุทธด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับผม สั้นๆ ไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ